ประเพณีและวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์ ประชากรร้อยละ 93 อาศัยอยู่ในเขตชนบท โดยมีประชากรที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองได้แก่ เทศบาลเมืองสุรินทร์ และเทศบาลตำบลอีก 23 แห่ง เป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายหลายทางวัฒนธรรม ประเพณี และความเป็นอยู่ เนื่องจากประชากรที่พูดต่างภาษากันออกไปเป็นสามกลุ่มหรือสุรินทร์สามเผ่า คือ เขมร ส่วย และลาว แต่ประชากรทั้งหมดมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย มีความสามัคคี ต่างรักษาวัฒนธรรมประเพณี ภาษาของตนเองไว้เป็นอย่างดี และเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น จังหวัดสุรินทร์มีประเพณีที่สำคัญอีกมากมาย ได้แก่ ประเพณีบวชนาคช้าง ประเพณีขึ้นเขาสวาย เคาะระฆังพันใบ ไหว้เก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ งานช้างและงานกาชาดสุรินทร์ ประเพณีแซนโกนตากันตึม ข้าวทิพย์ งานแต่งหรือลิกีเขมร มโหรี
ประเพณีบวชนาคแห่ช้าง 20 พฤษภาคม 22 พฤษภาคมของทุกปี งานประเพณีบวชนาคแห่ช้างจัดขึ้นในวันขึ้น 13 ถึง 15 ค่ำ เดือน 6 อำเภอท่าตูม มีการแห่แหนบรรดานาคด้วยขบวนช้างกว่า 50 เชือกข้ามลำน้ำมูลกันอย่างเอิกเกริก พิธีโกนผมนาค พิธีแห่นาคช้างไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าพ่อวังทะลุ และพิธีอุปสมบทนาค
งานประเพณีแซนโกลนตา บูชาบรรพบุรุษ 12 ตุลาคมของทุกปี งานประเพณีแซนโกลนตา ชาวสุรินทร์ร่วมกันประกอบพิธี เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษ และประเพณีมีความสำคัญของชาวไทยเชื้อสายเขมร และในจังหวัดสุรินทร์ถือเป็นประเพณีที่สืบทอดติดต่อกันมายาวนานนับพันปี
เทศกาลปลาไหล 17 ธันวาคม 2555 23 ธันวาคม 2555 เทศกาลปลาไหล จัดขึ้นในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนธันวาคมของทุกปี หลังจากได้มีการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ เป็นช่วงที่ปลาไหลเจริญเติบโต เกษตรกรสามารถจับปลาไหลได้ปริมาณมาก และเป็นนิยมบริโภค เนื่องจากลำตัวสีเหลือง ไม่มีกลิ่นคาว ลำตัวถึงโคนหางกลมอวบ โลกของช้างหรือหมู่บ้านช้างเป็นตากลางแห่งนี้จะเรียกว่าไฮไลท์ชื่อดังของสุรินทร์ก็ว่าได้ เพราะที่นี่จะมีพิพิธภัณฑ์ช้างหรือให้เราได้ไปสัมผัสชีวิตความอยู่ของคนและช้างกัน ซึ่งความพิเศษของที่นี่คือมีดีไซน์หน้าตาสวยงามอย่างมาก แบบที่ว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วมุมสวยสุดๆ ถ่ายรูปออกมาดีมาก อีกทั้งยังได้เจอน้องช้างด้วย เป็นอีกที่เที่ยวที่อยากให้ลองมาเที่ยวชมกันดู ทะเลสาบทุ่งกุลา หนึ่งในโครงการแก้มลิง เป็นอ่างกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่เอาไว้ใช้กักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรเมื่อก่อนนั้นบริเวณทุ่งกุลาร้องไห้จะเป็นบริเวณแห้งแล้งมาก แต่ปัจจุบันได้กลายเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ มีน้ำใสสีฟ้าเหมือนทะเลเลย ทำให้ที่นี่เหมือนกับแหล่งพักผ่อนริมชายหาดของสุรินทร์ งานประเพณีสู่ขวัญควาย 10 พฤษภาคม 2556 10 พฤษภาคม 2556 งานประเพณีสู่ขวัญควาย เป็นงานประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรโดยเฉพาะการทำไร่ทำนา ตลอดจนการเลี้ยงสัตว์ อย่างชาวหมู่บ้านปันลัว หมู่ที่ 5 ตำบลเบา อำเภอปราสาท เมื่อเริ่มย่างเข้าเดือนหกหรือวันขึ้น 1 ค่ำเดือนหก งานสืบสานตำนานปราสาทช้างปี่ 29 มีนาคม 31 มีนาคมของทุกปี งานสืบสานตำนานปราสาทช้างปี่จัดขึ้นวันที่ 31 มีนาคม 2 เมษายน 56 ปราสาทช้างปี่เป็น โรคศาลหรือโรคยศาลา หรือโรงพยาบาลหนึ่งในจำนวน 102 แห่งที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอมโบราณโปรดให้สร้างขึ้น สร้างราวพุทธศตวรรษที่ 18 ประเพณีขึ้นเขาสวาย <coughs> เคาะระฆังพันใบกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายโดยประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมงาน จะได้ชมกิจกรรมการแสดงศิลปะพื้นบ้านสุรินทร์ ขบวนแห่วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่น การแสดงรำบวงสรวงพนมสวายที่มีความสวยงามและยิ่งใหญ่ และ ที่สำคัญผู้เข้าร่วมงานจะได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขาสวายเก้าสิงห์เพื่อเป็นสิริมงคลด้วย